นี่คือนายเรืองฤทธิ์ชายหนุ่มรูปงาม จากสมัยอยุธยาที่หลงพลัดถิ่นมาในยุคปัจจุบัน
ที่นี่มันที่ไหนกันนะ
ที่นี่โรงเรียนขาณุวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ ประจำอำเภอขาณุวรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ที่นี่เรามีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ใช่ ให้ตรงกับความต้องการของอาชีพ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพราะการเรียนที่นี่มันเป็นเรื่องสนุก อยากเรียนอะไรต้องได้เรียน ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพ และความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่ ถ้าชอบอะไรก็จัดไปให้สุดๆ ถ้าหลักสูตรมันใช่ ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็มีความสุข ที่ขาณุวิทยาเราจัดการเรียนการสอนแบบลงมือทำจริง ไม่ใช่เน้นเพียงแค่ในตำรา หรือแค่ในทฤษฎี เพราะความรู้ไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียน อีกทั้งเรายังสร้างสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาให้สัมผัสกับอนาคตได้เพียงแค่เอื้อม และอนาคตของทุกคนก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เลือกได้เลยว่าอยากเรียนต่อในคณะไหน เพียงตั้งเป้าหมายให้ไกล แล้วจงไปให้ถึง เปลี่ยนแปลงตัวเองและความคิดให้หลุดออกจากกรอบเดิมๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แบบไร้ขีดจำกัด
เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ไปพร้อมกับเรา มาเติมเต็มความฝันไปด้วยกันกับขาณุวิทยา
อนาคตที่สดใส รอทุกคนอยู่ เพราะอนาคตของคุณ เริ่มต้นที่นี่
Your future starts here.